สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะ พบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาของขวัญพิเศษสำหรับคนพิเศษ ในช่วงต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ คงต้องหันมาดูของขวัญอย่างทองคำกันบ้างค่ะ เพราะว่าราคายังเป็นช่วงขาลงค่ะ โดยราคาทองคำในประเทศนะคะ เปิดตลาดเช้านี้ราคาลดลงอีก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำตามทิศทางตลาดโลก หลังสัญญาทองคำซึ่งมีการซื้อขายทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ร่วงกว่าร้อยละสองแตะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหรียญเก้าสิบเอ็ด เซนต์ต่อออนซ์ ต่ำสุดในรอบกว่า สาม สัปดาห์ค่ะ ซึ่งเป็นผลจากผลการลงประชามติของสวิตเซอร์แลนด์ในประเด็นการถือครองทองคำสำรองของธนาคารกลางสวิสที่ระบุว่าประชาชนชาวสวิสส่วนใหญ่ถึงร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ปฏิเสธข้อเสนอในการเพิ่มทองคำสำรองของธนาคารกลาง ส่งผลให้ราคาทองคำในบ้านเราปรับลดลงไปด้วยนะคะ โดยราคาทองรูปพรรณล่าสุดวันนี้ขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ขณะที่บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกฟิวเจอร์สประเมินราคาทองในสัปดาห์นี้ยังคงมีแนวโน้มอ่อนตัวลง อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับนักลงทุนยังต้องติดตามปัจจัยต่างๆในสัปดาห์นี้ ทั้งการรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐ ซึ่งจะมีการรายงานข้อมูลในตลาดแรงงานเดือนพฤศจิกายน รวมทั้งการประชุมของธนาคารกลางยุโรป ซึ่งมีนักลงทุนบางส่วนนะคะ ประเมินว่าในการประชุมครั้งนี้อาจมีมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมค่ะ มาต่อกันที่การแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำกันบ้างนะคะ ซึ่งเครือข่ายชาวสวนยางพารา เข้าพบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ขอให้เร่งติดตามมาตรการช่วยเหลือชาวสวนยาง พร้อมเสนอ แปด แนวทางแก้ปัญหาราคายางตกต่ำ สภาการยางแห่งประเทศไทยนำโดยนายอุทัยสอนหลักทรัพย์พร้อมด้วยชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมการยางและตัวแทน สิบหก เครือข่ายยางพารา เข้าพบนายอำนวยปฏิเส รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อขอให้เร่งรัดติดตามมาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางที่ยังไม่มีความคืบหน้า เช่นการตั้งกองทุนซื้อขายยางพาราในประเทศ เพื่อให้ราคายางอยู่ในราคาเป้าหมายที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท โครงการสินเชื่อผู้ประกอบการน้ำยางข้น โดยรัฐจ่ายชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสาม โครงการสินเชื่อช่วยชาวสวนยางที่ต้องการเลิกทำสวนยางแล้วปลูกพืชอื่นทดแทนนะคะ ครอบครัวละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นอกจากนี้ได้เสนอแนวทางแก้ปัญหาราคายางพาราเพิ่มเติมอีก แปด แนวทาง คือให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการแก้พระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสินค้าเกษตรยางพาราที่เริ่มมีการจัดตั้งแล้วบางพื้นที่ ขอให้มีการตั้งวอลลุ่มเพิ่มขึ้นทุกภาคเพื่อติดตามและรายงานผลเป็นระยะ สนับสนุนการจัดตั้งตลาดกลางยางพาราภาคเอกชน ให้กระทรวงเกษตรเป็นศูนย์กลางในการทำความเข้าใจระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน พัฒนาตลาดซื้อขายยางโดยเฉพาะตลาดล่วงหน้า สนับสนุนการเพิ่มมูลค่ายางอย่างจริงจัง ควรมีการตั้งสภายางอาเซียน และเร่งหาตลาดให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปยางพาราค่ะ ส่วนแนวทางการดำเนินงานของตลาดทุนไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ก็ได้กำหนดกลยุทธ์ เน้นวางรากฐานตลาดทุนให้แข็งแกร่งรองรับความผันผวนของการเงินโลก พร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะ นายวรพลโสคติยานุรักษ์ เลขาธิการกลต.เปิดเผยค่ะว่าในปีหน้าตลาดทุนไทยยังต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงจากภาวะเงินทุนไหลเข้าออก จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ และการเติบโตของตลาดเกิดใหม่ในเอเชีย ซึ่งจะทำให้ตลาดการเงินโลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขณะที่การเชื่อมโยงของตลาดทุนจะทำให้เกิดการแข่งขันเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการดำเนินงานของกลต.จะมุ่งเน้นพัฒนาตลาดทุนไทยให้มีความแข็งแกร่งโดยจะยกระดับและรักษามาตรฐานการลงทุนให้เป็นสากล โดยการจัดทำโรดแมปเพื่อวางรากฐานให้กับบริษัทจดทะเบียน ให้สามารถรองรับความผันผวนได้ รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและบังคับใช้กฎหมาย ให้มีความเข้มข้นเพื่อให้เกิดความโปร่งใส นอกจากนี้นะคะจะสนับสนุนให้มีการพัฒนาสินค้าและบริการให้มากขึ้น เพื่อให้ตลาดมีความน่าสนใจ ส่งเสริมให้บริษัทต่างๆใช้ตลาดทุนเป็นช่องทางในการระดมทุน ซึ่งจะทำให้เกิดการลงทุนในตลาดทุนมากขึ้น และส่งเสริมให้ประชาชนวางแผนทางการเงินผ่านการลงทุนในตลาดทุน เพื่อทำให้ตลาดทุนไทยครองความเป็นที่หนึ่งของตลาดทุนอาเซียน ที่มีปริมาณการซื้อขายต่อวันมากที่สุดต่อไปค่ะ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบแคบค่ะแต่ว่ายังสามารถบวกขึ้นไปได้ส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแบบผสมผสานท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนนะคะเนื่องจากหุ้นกลุ่มพลังงานร่วงลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์บวกขึ้นไปได้เล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดสี่เก้า จุดหลังจากได้แรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนื่องจากบริษัทค้าปลีกรายใหญ่ต่างก็ใช้แผนทางการตลาดเพื่อดึงดูดผู้ซื้อในช่วงเทศกาลวันหยุดค่ะ NASDAQ เพิ่มขึ้นไป สี่จุดสามหนึ่ง จุด และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงไป ห้าจุดสองเจ็ด จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียนะคะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้า พุ่งขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ จุด แตะที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหนึ่งจุดศูนย์เก้า จุด หลังได้รับปัจจัยบวกจากตัวเลขการใช้จ่ายด้านการลงทุนของบริษัทญี่ปุ่น ในช่วงไตรมาส สาม ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น สวนทางกับฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงที่ปรับลดลงไปถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า จุด อยู่ที่ระดับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าหก จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนีปรับตัวขึ้นไป สองจุดเจ็ดแปด จุด แตะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดหกเก้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบยังคงปรับลดลงต่อเนื่องนะคะ ต่ำสุดในรอบ ห้า ปี ตลาดในเม็กซ์ของสหรัฐปรับลดลงมากกว่า เจ็ด เหรียญค่ะ มาอยู่ที่ หกสิบหก เหรียญ สิบห้า เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่เบรนท์ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป สอง เหรียญ สี่สิบสาม เซนต์มาอยู่ที่ เจ็ดสิบ เหรียญ สิบห้า เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำแท่งวันนี้นะคะ รับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วน ขณะที่ราคาทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ